เคยรู้สึกไหมว่าความสามารถของเราถูกจำกัดไว้แค่นี้ หรือบางครั้งก็คิดว่าเราไม่เก่งพอ แก้ปัญหานี้ไม่ได้แน่ นั่นอาจเป็นเพราะเรากำลังติดอยู่ในกรอบความคิดที่ตายตัวหรือ fixed mindset ซึ่งครอลเด็กนักจิตวิทยาผู้โด่งดังได้ศึกษาถึงผลของกรอบความคิดที่มีต่อความสำเร็จในชีวิต คนที่มี fixed mindset มักเชื่อว่าความสามารถทั้งหมดของตนเองเป็นสิ่งที่ตายตัว เกิดมาเก่งหรือไม่เก่ง ก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป ในทางกลับสิ่งมาหก growth mindset สามารถมีสถานขับและสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายาม พวกเขาความเร็วไม่ใช่จบ แต่มันคือเรียนไอ้โอกาสให้ปรับปรุงตัวเองยิ่งตามท้ายยิ่งนั้นรู้ตนเองจะได้สมาลองคิดดูครับในชีวิตจริงคนที่คุณเห็นประสบความสำเร็จมักไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุด แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ และพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างไง นักกีฬาระดับโลกไม่ได้สำเร็จ เพราะพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เขามุ่งทำงานหนัก ฝึกฝน และไม่หยุดที่จะเรียนรู้ นี่แหละครับ growth mindset ครอนเวกเผยอีกว่า การเห็นคุณค่าในความพยายาม นั้นสำคัญเหนือกว่าพรสวรรค์ทัศนคติเปิดรับการเติบโต เป็นสิ่งที่พาเราก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน และสิ่งนี้ไม่ได้จำกัดแค่ในโรงเรียนหรือที่ทำงาน แต่ยังใช้กับความสัมพันธ์ด้วย ขอให้ไปปรับตัวเอง Embol Humphreys for Issy the young some แข็งแรง and must be sure the คำคมเด็ดของเด็กที่อยากฝากไว้คือ ไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณเก่งแค่ไหน สำคัญที่คุณพร้อมจะพัฒนาแค่ไหน ดังนั้นลองเปิดใจปรับเปลี่ยนกรอบความคิดและมุ่งสู่การเติบโต เพราะความเป็นไปได้ในชีวิตคุณนั้นไม่มีขีดจำกัด เคยรู้สึกไหมว่าความสามารถของเราถูกจำกัดไว้แค่นี้ หรือบางครั้งก็คิดว่าเราไม่เก่งพอ แก้ปัญหานี้ไม่ได้แน่ นั่นอาจเป็นเพราะเรากำลังติดอยู่ในกรอบความคิดที่ตายตัว หรือ fixed mindset คนที่มี fixed mindset มักเชื่อว่าความสามารถทั้งหมดของตนเองเป็นสิ่งที่ตายตัวเองหรือไม่เก่ง ก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป All the old me made a growth mindset time om quasum guide on me samed af so thing new นักกีฬาระดับโลกไม่ได้สำเร็จ เพราะเพียงอย่างเดียวแต่เขามุ่งทำงานหนักและไม่หยุดที่จะเรียนรู้ นี่แหละครับ growth mindset การเห็นคุณค่าในความพยายามนั้นสำคัญเหนือกว่าพรสวรรค์ทัศนคติที่บอกทำไมในโซเป็นสิ่งที่เราก้าวสู่และความสำเร็จยั่งยืน วันนี้คุณจะเลือกกรอบความคิดแบบไหนครับ จะปล่อยให้ fixed mindset ฉุดรั้ง หรือจะลุกขึ้นมาเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วย growth mindset แล้วเติบโตไปเรื่อย ทางเลือกอยู่ในมือคุณ